ไสคือว่าบ่เชื่อ แถวบ้านรถหายบ่
เพราะว่าแถวบ้านรถมันหายตลอด
รถมันหายตลอด
ถ้าถ้าแบบจอดไว้แบบคือบ่มีคนเฝ้าจั่งซี้ คือมันหายนะ
มันหาย
แม่น ถึงเจ้าสิล็อกไว้ ล็อกขา ล็อกอิหยังเขาเอิ้นล็อกตีนไว้ก็อย่า
แม่นอยู่บ่
แต่มันก็หาย
แต่มันก็หาย
แต่เชื่อ แล้วเชื่ออยู่บ่ว่าเมืองไทยนี่มันสิบ่หายคือบ้านเรา
บ่เชื่อ
บ่เชื่อเลย <chuckles>
บ่ จั่งใดก็ต้องหายอยู่แน่เลยเออแม่นแม่น
เออจั่งใดก็ต้องหายอ๋อ อ๋อ ขนาดอยู่บ้านก็ต้องหาย
อีหลี เพราะว่าจอดในป่าเนาะ แฮ่งคักตั่ว โจรแฮ่งจ้องไว้อยู่แล้วครับ
<chuckles> โอ
บัดเราก็จ้อด จอดนำงานบุญอิหยังเสียเงินก็ยัง ยังหายเดะ
เสียเงินเสียเงินก็ยังหายอยู่บ้านเรานั่น
แต่ว่ามีเจ้าหน้าที่คอยแบบนี้แหละ
แต่ว่า บ้านเรานี่มีงุน มีบุญมีงานหยังก็จอดปึ๊บ เสียเงิน สมมุติว่าซาวพันนี่ คันหนึ่งนะ เวลาเสียแล้วเขาบ่รับผิดชอบเดะ
แม่น ดีนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆ เอฟ ซี บ่าวกิแหล่ง channel สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมอยู่ที่สวนเบญจกิตินะครับ ซึ่งมากับเพื่อนนะครับ หนุ่มลาวนะครับเพิ่งกลับบ้าน เพิ่งกลับบ้านไปนะครับ แต่ว่ากลับมาทำงานเมืองไทยอีกครั้งนะครับ เพราะว่าอยู่บ้านแล้วนะครับบ่รู้ว่าเป็นแนวใดเพิ่นถึงกลับมา
หายไปสองเดือนเนาะ กลับบ้านมาพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีบ่าว
สวัสดีครับ บ่าวเอฟกิแลง แล้วก็สวัสดีครับ เอฟ ซี บ่าวกิแลงนะครับผม
บ่าวปีเตอร์นะครับสวัสดีเด้อ
ไม่ได้เจอกัน
เอฟ ซีบ่าวปีเตอร์นะครับ
ครับผม
อ่าเป็นอะไรคือว่ากลับบ้านไปหลายเดือน
กลับไปทำนาครับ
อ๋อกลับไปทำนา
หายไปสองเดือน เพราะว่าจริงๆอะลางานนั้นสามเดือน แต่ว่าทำนาเสร็จก่อน
ลางานสามเดือนแต่ ทำนาเสร็จก่อน
แม่น ก็เลยลงมาก่อนครับ
คิดฮอดเมืองไทย
คิดฮอดเมืองไทย เพราะว่า
จริงๆอะจริงๆจนบ่อยากกลับพู้นแหละคันบ่มีภาระ
จริง บ่กลับแม่นครับ บ่มีภาระ
อ๋อ
เพราะว่าเหลือแต่แม่ยายคนเดียวเนาะ ก็บ่มีไผทำไร่ทำนาให้เพิ่น
อ๋อ
ตอนนี้ก็ดำนาเสร็จแล้วก็ให้ลุงเพิ่นเบิ่งให้นี่ เจ้าของไปหาเงินต่อจั่งซี้นะ
เอ้าอยู่บ้านเราบ่มีบ่อนหาเงินบ่
บ่มีครับ เรื่องหาเงินนี่หายากที่สุดเลยเงินนั่น โอ้ย พี่น้อง มีแต่ใช้จ่ายหลายที่สุดเลยพี่น้อง
อ๋อถึงมีก็ได้น้อยแบบนั้นบ่
แม่นแม่น ดำนานี่คันมื้อละสองสามแสนก็บ่พอ
อ๋อ สองสามแสนนี่เท่าไหร่สองสามแสนนี่
ค่าของ สองสามแสนนี่ตกประมาณวันละ
สี่ร้อย
สี่ร้อย
สี่ร้อยกว่าบาท
สี่ร้อยกว่าบาทโอ้ก็ถือว่ายังเยอะได้คันถ้าเพิ่นจ้างแพง
สี่ร้อยกว่าบาท แม่นแม่นสี่ร้อยกว่าบาท
โอ้แถวบ้านบ่าวปีเตอร์ถือว่ายังเยอะนะครับ
วันหนึ่งอะ สองแสนสามแสนเขาเก้กัน แต่ว่าเงินแสนหนึ่งนี่ไปตลาดนี่บ่ได้อิหยัง
เอ้า
ซี้นหมูก็บ่ได้โลหนึ่งนะ
แล้วคิดจั่งใดจั่งอยากมาในฐานะที่ว่าชายแดนมีการปะทะกันเกิดนี่มั่นใจเมืองไทยบ่
อ๋อ เรื่องชายแดนกัมพูชากับไทยนี่เนาะ เราคือบ่แบบบ่ตื่นเต้นบ่กระหนกอิหยังเลยนะ เพราะว่าเรา
อ๋อบ่ตื่นเต้นบ่
แม่น บ่เกี่ยวเลย
หยัง
เพราะว่าเราเป็นแรงงานลาวเนาะ
มั่นใจเมืองไทย
มาแบบ คุยกันรู้เรื่องเนาะก็ปกตินะ
อ๋อ ปกติคือบ่มีอะไรเกิดขึ้น
แม่น บ่มีอะไรเกิดขึ้นแบบตามชายแดนเราเราก็
อ่ะ
สายเดียวกันแบบเลือดเดียวกันเนาะลาวไทยก็เป็นพี่น้องกันแต่สมัยก่อนกันเนาะก็บ่ปะบ่ถิ้มกัน
ที่พูดมานี่เป็นความจริงแล้วนี่มาเบิ่งเอานี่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 
ความจริงครับ แม่นครับผม
นักท่องเที่ยว
นี่นักท่องเที่ยวนี่พี่น้อง
ดึกแล้วสองทุ่มกว่าๆแล้วตอนนี้ <laughs> ยังบ่กลับยังพากันนอนเต็มอยู่นะครับ
ป๊าด ขนาดดึกยังบ่กลับแหม ยังคึกคักอยู่ป๊า สุดยอดเลย
ป๊าดเด้อนะครับอันนี้คือภาพบรรยากาศจริงครับแบบพี่เตอร์
บ่าวกิแหล่ง คันถ้าบ้านเรานี่บ่มีได้แบบนี้นะ
เขาเมือนอนเบิดแล้ว
ไปนอนแล้วครับ ทุ่มหนึ่งก็หลับแล้วครับ
เออ แล้วบ่าวปีเตอร์เชื่อบ่ที่นี่เพิ่นจอดรถไว้
เชื่อ
เพิ่นมาเที่ยวนี่เพิ่นอาจจะนำรถบางทีมีคนไทยด้วย
อ๋อจั่งซี้บ่ แบบ
มีมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์
แบบเอารถ รถส่วนตัวมาจั่งซี้เนาะมอไซค์
ใช่แต่ว่ามอเตอร์ไซค์ตรงนั้นเพิ่นจอดกลางป่าทางนู้นนะครับ
โอ้ บ่ครับ โอ้ จอดกลางป่าเลยบ่
บ่หายเลยจะเชื่ออยู่บ่นี่
บ่หายติ
แม่น
โอ้ย พี่น้องครับเว้าให้ฟังเด้อทางบ้านบ่าวปีเตอร์นี่บ่เกินนาทีเดียวไป ถ้าจอดกลางป่าเนี่ยไปเลยแป๊บเดียวแม่นกลางกลางป่า
ไปเลย <laughs>
ขนาดกลางถนนนี่แหมพี่น้องบ่ว่ากลางถนนเลย รถอ้ายผมนี่สองคันคืนเดียวแวบ
สองคันคืนเดียว กลางวันหรือกลางคืนนี่
อ่ะจอดไว้กลางกลางคืน
ล็อกอยู่บ่ ล็อกหยังอยู่บ่
ล็อกเบิดเฮ็ดคอกคักแน่
ล็อกคอกข้างในก็ยังหาย
เฮ็ดคอกลวดแหมเราอ้อมไว้แหมคอกลว้ดน่ะ
โอ
เป็นข้อ
เออเขาเจ้าเอาเหล็กมาตัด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 ป๊าดสุดยอดเลย ตื่นเช้ามาเห็นแต่คอกเขาเจ้าเอาเหล็กอันกรรไกรใหญ่น่ะมาตัดเอาแหม
แสดงว่าทางบ้านบ้านบ่าวปีเตอร์นี่
ยอดเลย นี่เพราะว่า
ขี้ลักขโมยหลาย
อยากฝากพี่น้องทางบ้านเนาะก็อย่าไว้ใจเรื่องรถเรื่องรางเนาะเพราะว่าต้องจอดก็ต้องให้บ่ระมัดระวังแล้วก็จอดหม้องดีๆบ่คืออยู่ฝั่งไทยเด้พี่น้องบ่เกินสองวิสามวิก็เขาเจอแล้ว
แล้วเชื่อ แล้วเชื่ออยู่บ่ว่าเมืองไทยนี่มันสิบ่หายคือบ้านเรา
บ่เชื่อ
บ่เชื่อเลย <chuckles>
บ่จั่งใดก็ต้องหายอยู่แน่เลยเออแม่นแม่น
เออจั่งใดก็ต้องหายบ่ อ๋อ ขนาดอยู่บ้านก็ต้องหาย
อันนี้ เพราะว่าจอดในป่าเนาะแฮ่งคักตั่วโจรแฮ่งจ้องไว้อยู่แล้วครับ
<chuckles> โอ
บัดเฮาก็จ้อดจอดนำงานบุญอิหยังเสียเงินก็ยังยังหายเด้
เสียเงินเสียเงินก็ยังหายอยู่บ้านเรานั่น
ตอนมีเจ้าหน้าที่คอยแบบนี้เด้
แต่ว่า บ้านเรานี่มีงุนมีบุญมีงานหยังก็จอดปึ๊บเสียเงินสมมุติว่าซาวพันนี่คันหนึ่งนะเวลาเสียแล้วเขาบ่รับผิดชอบเดะ
แม่นบ่
แม่น
บ่เชื่อเลย
เอาเฮาเสียเงินเด้ล่ะ
เราเสียเงินแต่เขาบ่รับผิดชอบเนาะ
คันบ่เชื่อแล้วสิพาไป
ไป
พิสูจน์ความจริงนะบัดนี้
บ่เชื่ออีหลีไปไปเบิ่งบ่มีมี
ไปเบิ่งนำกัน
จอดในป่าอีหลีบ่
จอดในป่าอีหลีแต่ว่าบ่หาย
อ๋อ
ไอ้แม่น
สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs>
เอ้านึกว่าไอ้แม่น นึกว่าไอ้แม่นมานี่วัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ย มาแต่ทางใดอันนี้คือหลาย
ค่ะ
นี่
ไอ้กระตาเด้อกระตาอันนี้บอมิดบอมิดบอกกี่แหลงอันนี้เบาปีเตอร์
แก้วตา <chuckles> สวัสดีครับสวัสดีครับ
บอปีเตอร์
ครั้งที่สองนะคะเจอ
ครับ
ป๊าดเด้อนะครับมาเจอกันแบบบ่ได้ตั้งใจ
ฝากมันกระตายเด้อ
ตื่นเต้นเลยเห็นลูกพี่ใหญ่
เลยนี่ ฮะ
ครั้งแรกอะ
ไหมตื่นเต้นเลยนี่
เดี๋ยวนี้ละ
รู้จักกันเลยเนาะ
เต้นแม่
รู้จักกันครั้งแรก
เต้นไหมเต้น
โอ้มาจะใส่แล้วงามแท้
ไปทายใครเนี้ยทายคนอื่นไป
มาเที่ยวสวน
ทายอายเนี้ยทายคนอื่นทายเขาเนี้ย
สบายดีจ้า
สบายดี
นี่ครับ มาพบกันโดยบ่ได้นัดหมายก็มาเจอกันพอดีนะครับ สวัสดี สวัสดีน้องขวัญ
สบายด
ทายไปเนี้ยีว่าทายคนอื่นเว้ย
สบายดี
เอากินกันเด้อ
สวัสดีครับ พี่โบโซล่านะครับ
กินกันเด้อ
หลาย
ครับ
เป็นโควิดบ่
คนเนาะอยู่ด้วยกัน
แล้วก็สวัสดีทุกคนนั่นแหละนะครับ พี่ๆที่นี่นะครับ อันนี้ก็มาคือกันนะครับ อันนี้คือบ่เชื่อแล้วเนาะว่ารถจอดไว้หั่น
ครับ แม่นบ่เชื่อเลยครับผม
บ่เชื่อ
สิพา
บัดนี้ก็สิได้มาถามน้องขวัญ
อ่า บ่าวกิแหล่งจะพาไปเบิ่งเลยว่า
สาวสะหวันนะเขตล่ะสิเชื่อบ่ว่ารถจอดไว้กลางป่าบ่อนนี้ว่ามันสิบ่หาย
เอาสิมีโอกาสอะไรพอกันอีกได้บ่
จัดไป
บ่เชื่อ
ฮะ
บ่เชื่อเลย
แม่น
เนาะ
จะไปต่อ
<laughs> บ่เชื่อเลยบ่ครับเอ่อ
แม่น ถ้าบ่เห็นกับตาคือสิบ่เชื่อ
เป็นจั่งใดคือว่าบ่เชื่อแถวบ้านรถหายบ่
เพราะว่าแถวบ้านรถมันหายตลอด
รถมันหายตลอด
ถ้าถ้าแบบจอดไว้แบบ คือบ่มีคนเฝ้าจั่งซี้ คือมันหายนะ
มันหาย
แมนวันนี้วัน
แม่น ถึงเจ้าสิล็อกไว้ล็อกขาล็อกอิหยังเขาเอิ้นล็อกตีนไว้ก็อย่า
คือแมนมณีวันแม่นตัวบ่
แต่มันก็หาย
แต่มันก็หาย
มณีวันฮะอันนี้แมนมณีเดือน
แต่ที่นี่บ่หาย
แก้ว
จอดไว้ตารางเรือนก็หายว่าซั่นซะเนาะบ้านเรา
หาย จอดไว้ตะหลังเรือนก็หาย มันหายได้จั่งใด
อ๋อ
ไม่ใช่บ่าวมิตรอันนี้คือ
<laughs>
เราต้องไปพิสูจน์กัน
เพชรพีเอสเอ
ไปต้องพิสูจน์ป่ะ ไปสิพาไปเบิ่งว่าน่ะ
ไป อันนี้เปิดเลยบ่
สองหนุ่ม ทั้งหนุ่มทั้งสาวสองคนนี่ก็คือบ่เชื่อแน่นอนเพิ่นว่า
พี่น้องครับ บ่เชื่ออีหลีครับผม
รถจอดไว้หั้นบ่หายนะครับ
รถ
ไปบุกพิสูจน์นำกัน
อยู่เมืองไทยนี่เขาจอดแบบเสื่องในอยู่แถวป่าเนาะ
บ่แม่นจอดไว้ในป่าเลยน่ะ
อยู่ในป่าอยู่ในเขาแบบ
น้องขวัญว่าที่บ้านจอดอยู่ตารางเรือนยังหายแล้วอะ
อยู่บ้านเฮานี่บ่เหลือ
แม่น น้อง น้องขวัญบ่เชื่อ เพราะว่าอยู่ อยู่บ้านน้องขวัญคือ
เคยเชื่อคือกันบ่
เคย แม่น
แม่น
คือแบบเขาเจ้าไปเที่ยวบุญเนาะ ไปเที่ยวบุญแล้วบัดนี้บ่มีคนอยู่เรือนน่ะ
นั่น
อ๋อ
นะ บ่มีคนอยู่เรือนแล้วบัดนี้ จักมัน
นี่แหละเขาแบบ
มันเป็นเพราะอิหยัง
หาโอกาสเนาะครับเนาะ
แม่น จักแบบว่า
บ่มี
กลับมาฮอดเรือนแล้วเอารถเสีย รถเสีย รถหายไปไส
พี่น้องเอ้ยบ่ได้หันหน้าไปเด้อ
บ่มีไผรู้เลย เสียแบบปริศนาไปเลย แต่ว่าอยู่ประเทศไทยอ้ายเพิ่นว่าบ่เสียเนาะ
บ่เสียเพิ่นสิจอดไว้ในหั้นกลางป่าเลย
ขวัญบ่เชื่อ
นั่นแหละเดี๋ยวย่างไปก่อนก็ได้
อันนี้คือนะครับบ่ได้ปลอดภัยแต่รถเด้อน้องขวัญบ่าวปีเตอร์นะครับ เมืองไทยนำสวนนะครับ ต่างชาติ เดินกลางคืนนี่ เห็นบ่บ่าวปีเตอร์
แม่น
ปีเตอร์ กลางคืนเด้นี่ กลางคืนดึกแล้วเด้นี่ ต่างชาติยังเดิน
อันนี้ดึกเลยก็ยัง
เบิ่ง
ข้อยว่าบ่เชื่อนะ
เบิ่งบ่ได้ปลอดภัยแต่รถ คนเดินนี่ก็ปลอดภัย
คนเดินเดินแม่
ในป่าในสวน
อันนี้
ผมไม่น่าเชื่อเลยว่า
อันนี้
ฝรั่งเลยนะ
ประเทศไทย
ฝรั่งใช่ต่างชาติ
คือคือทำมันก็ยังคือบ่หลับบ่นอนวะ
ใช่บ่หลับบ่นอนสองทุ่มกว่าแล้วครับแม่นบ้านเราเขานอนเบิดเลย
หลับแล้วตื่นรอบรับแต่ตื่นไปสองตื่น
จอดไกลบ่
นี่นะนี่นี่ข้างหน้านี่
จอดทีมแถวนี้เลยบ่
แม่นจอดไว้แถวนี้แหล้ว
บ่ว่า
ในกลางป่า
อยู่บ้านบาวปีเตอร์นี่เรียบร้อย
เรียบร้อยเลยบ่
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับ
มีจักคันเอาไปเบิดเลย
แม่นครับ
อยู่ไสน้อ
ไปเดินทางหน้าข้างหน้านี่
คุณ
กลางป่าเลย
โอ้แต่เป็นป่าร่มรื่นเนาะ
แม่นร่มรื่นกลางเว็น
ร่มรื่นดีนะ
กลางวันนี่เย็นดีเด้อนี่
กลางมากลางวันเย็น
อ่ามีเจ้าหน้าที่ยามอยู่บ่
เจ้าหน้าที่เพิ่นยามอยู่พู้นทางประตูนอกพู้นแต่เพิ่นบ่ได้เก็บปี้เก็บหยังหั้นนะ
บ่ได้เสียเงินติ
อ้าว บ่ได้เสียเงินบ่
แม่นเข้ามาบ่ได้เสียเงิน
โอ้ยบ้านเราบ่ได้เสียเงินนี่เขาเอาแฮงแฮง
อ้าวฟรี อยู่บ้านเรา
แฮงคักแหละ
เสียเสียอย่าบอกให้เว้าดัง
เสียบ่ <laughs> ไปงานบุญเสีย
เสีย
จักพันน้องขวัญ
เดี๋ยวนี้ ซาวพัน
สามพันบางทีรถก็เสียพร้อม
สามพัน
บางที
รถเสียเขาบ่รับผิดชอบติ
ดูแลบ่ดีรถเสีย
รถก็เสียพร้อม
แม่น
อันนี้เพิ่นจอดไว้นะ
ซองบ่อ๋อโอ
แม่นบ่
้
แม่นบ่
อันนี้เพิ่นจอดไว้หลายๆอะ
นี่บ่ คือจอดถิ้มไว้จั่งซี้อะบ่าวมีแรง
ใช่ จอดถิ้มไว้จั่งซั้น
จอดถิ้มไว้เลยบ่อ้าย
แม่น
อ้าวแล้วมันเขาเจ้าบ่ได้
บ่เชื่อเลยว่าประเทศไทยปลอดภัยอย่างนี้จอดถิ้มไว้ซื่อๆก็ยังบ่
เขาเจ้าบ่ได้มียามบ่เขาเจ้าบ่ได้มีไผดูแลบ่
บ่มีไผเอาเนาะขนาด
บ่มีไผสิมาดูแลไผจอดไว้แล้วก็ไปเที่ยว
ขนาดจอดไว้ก็ยังบ่ได้เสียเงินเสียทองเดะนี่
โอ้โฮ
รถก็ยังอยู่คือคือเก่าแหม
อยู่คือเก่าหั้นแหล้วนะครับ
รถอยู่ทุกคันเลย
โอ้ย
อันนี้คือเพิ่นกลับนำแล้ว
โอ้แต่ก่อนนี่หลายกว่านี้บ่
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งใช่กลางวันมันหลายกว่านี้อันนี้คือมันดึก้แล้วเพิ่นเริ่มกลับนำ
โอ นี่พี่น้องครับ อันนี้คือเมืองไทยตอนนี้ก็เวลาเกือบสามทุ่มแล้วพี่น้อง
เมืองไทยปลอดภัยทุกอย่างเนาะ
พี่พี่ยังทางพี่ทางพี่
เมื่อกี้แรง
ฮะ
ยังไว้ทางไหน
รู้สึกว่าเงียบๆเลยล่ะ
มื้อมื้อนี้บ่เพราะว่าเพิ่นกลับนำแล้วมันดึกมันสิสามทุ่มแล้ว
โอ้ยสามทุ่มเพราะว่าเขาเจ้าปิดในสามทุ่มบ่
บ่แม่นบ่ มันแบบคือบ่มีเจ้าหน้าที่หยังมามาเบิ่งดูแลติบ่
ใช่บ่มีเจ้าหน้าที่มีแต่คนรถเอง
บ่มีเจ้าหน้าที่แต่ก็ปลอดภัยเนาะ
ใช่มาพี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 ่
นะครับปลอดภัยพี่น้อง ใส่รถ
มันสิไปอันนั้นเพิ่น
ระวังงูเด้อ
แรงจอดไว้ไส
บ่มีงูดอกรถรถบ่กำลังจอดอยู่พู้น
ระวังงูเด้อ
อ้าว
แต่ว่านี่นะครับบางคันนะครับ
อ้ายบ่ย้านรถเสียติ
บ่เสียดอก <laughs> ปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยอ๋อ
โอ้
อ๋อ
เบิ่งๆน้องขวัญ
สบายใจ
ทะเบียนสลักนะเนี่ย
บางคันนะครับ ดูๆๆ
โอ้อุ๊ย
เบิ่งรถเนี่ย
เบิ่งเบิ่งทางนั้นน้องขวัญ
นี่
จอดเต็มอยู่
เว้าเรื่องจริงทุกคนรถมอเตอร์ไซค์เมืองไทยนี่บ่หายบ่เสียทุกคนถ้าถ้าบ้าน
น้องขวัญอย่าไปจับรถเพิ่นเด้
ถ้าบ้านบ้านบาวปีเตอร์นี่
ออกมายังออกมาอย่าไปจับรถ
ถ้าบ้านบ้านบาวปีเตอร์นี่
ออกมายังออกมาอย่าไปจับรถ
รถคันนี้แพงเดะเนาะ
แผ่นทะเบียน
แม่นรถเพิ่นเพิ่นเพิ่นแพงแต่ว่าบ่หาย
แต่ว่าปลอดภัยบ่หาย
บ่หาย
ใช่บ่หายนะครับ
บ่หายบ่หยังเลยนี่พี่น้องอ่าจอดก็บ่ได้
รถ รถใหญ่ก็จอดแบบ
รถใหญ่ก็จอดเต็มอยู่
เสียเงิน เสียทอง
เต็มเลย
ทางนั้น แต่บ่รู้ว่าเสียเงินหรือเปล่ารถใหญ่แต่ว่ารถมอเตอร์ไซค์
แต่ว่ารถมอไซค์นี่คือบ่เสีย
จอดไว้กลางป่า
สุดยอดเลยพี่น้อง
ยืนยันเลยว่า
<laughs>
ขนาดกลางป่าได้มื้อนี้พี่น้อง
บ่บ่ได้เสียเงิน
แม่นบ่ได้เสียเงิน
ยังคือเก่าอยู่นี่
แล้วก็รถบ่หายพร้อม
เนาะยังคือเก่ารถก็บ่หาย
บ่หาย คือเก่า
คนก็บ่เป็นหยังปลอดภัยเบิด
โอ้ๆไว้เบิ่งเบิ่งทางนั้นอีก
นี่พี่น้อง
เต็มบางคันนะครับเป็น
เต็มเลยครับทุกคน
เป็นแสนสองแสนก็ยังเหลือ
บางคันก็แพงเดะรถน่ะ
ใช่แต่ก็ยัง
โอ้
นี่ๆๆ
เหลือ
คันนี้ก็
นี่สุดยอดเลยอันนี้ขออนุญาตสถานที่แห่งนี้เด้อเดี๋ยวบอกว่าไปหาจับรถก็จับบ่ได้ <laughs> ขออนุญาตก่อนนะครับเนาะ
เต็มเลยเนาะ มานี่มานี่นี่
อันนี้เปรียบเทียบของบ่าวปีเตอร์เนาะ
เต็มเลย
จ้า
เพราะว่าบ่าวปีเตอร์นี่เห็นรถ
เป็นจั่งใดน้องขวัญมาถึงเชื่อบ่บัดนี้
เขาเจ้าจอดกำลังเฮือนสองคันยังเสียนะ
เชื่อแล้วจ้ะ
<laughs> มานี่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 มาใกล้กันนี่เป็นอะไรเชื่อบ่บัดนี้
เชื่อ เชื่อมื้อนี้เชื่อแล้ว
เชื่อแล้วจ้ะเชื่อแล้ว
เมืองไทยนี่
ตอนแรกข้อยบ่เชื่อเนาะว่าเขาเจ้าจอดใน
พิสูจน์
แม่น
ป่านี่พิสูจน์
พิสูจน์ได้เลยเนาะ
พิสูจน์เบิ่งว่า
จอดในป่าป่าเลยนี่ป่าป่า
โอ้ย นี่พี่น้องมืดตึ๊ด
บ่ได้มีรปภเลย
ได้มาเห็นกับตาเนาะ
ตื้อเลยเนาะ
ได้พิสูจน์ด้วยตัวเองก็คือแบบ
อาได้พิสูจน์ตัวเองเนาะว่า
แม่น
เชื่อแล้ว
อยู่เมืองไทยจอดมอไซค์อยู่ไสก็ปลอดภัยทุกคน
ปลอดภัย
ปลอดภัย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
แถวบ้านเราจอดไว้ตารางเรือนก็หาย
ตาราง ตารางเพื่อนก็หาย เพราะว่าเฮ็ดคอกอันนั้นก็ยังหาย
ตารางเรือนก็หาย <laughs> เฮ็ดคอกก็ยังหายว่ะ
แม่น
แม่น
พี่เตยว่ะ
ล็อกไว้จั่งใดก็บ่อยู่
มีลวดเหล็กเขาเจ้ายังตัดเลย
เป็นเพราะอิหยังกะ
บ้าน บ้านเรานี่
บ้านเราบ่เพราะว่ามัน
เป็นรถไทยนี่แฮ่งมักเดะ
เป็นเพราะอิหยังอะ
แม่นก็เป็นรถไทยอีก
เพราะว่า
รถไทย
คันรถไทยนี่แฮ่งแบบ
รถ
ที่นิยม
อีกหนึ่งก็รถบ่มีหนังสือบ้านเราก็เอาง่าย
ตา
นี่รถบ่มีหนังสือนี่หลายบ้านเรานี่เขาลักไปก็เราก็สิทวงเอาบ่กล้าทวงเดะบัดนี้
รถบ่มีหนังสือก็หลาย
เออบ่มีทะเบียนบ่มีหยังจั่งซี้นะบ่มีหมายเลขอิหยัง
อ๋อ
นี่รถบ้านเราหลายกว่า
โจร โจรลักมาจากฝั่งไทยไปขายอยู่ลาว
แม่น แม่นมาขายอยู่ลาวบัดนี้ ราคาสอง จากพี่สี่หมื่นราคานั้นก็สองหมื่นซี้นะ เขาเจ้าก็เลยเอาซี้รถ
รถไทยมันแพง
ส่วนมากนี่เว็บ
รถไทยมันแพงบ่
เว็บไอหลายแพง
รถไทยแพง
ของแท้ของดี ดีที่สุดคือไทยแลนด์พี่
ของแท้
คือบ้านเราส่วน
น้องรถ
ส่วนมากเขาเจ้าจะ จะใช้รถนะ เครื่องของไทยก็คือว่าเป็นที่นิยม
นิยมมาก
นิยมไทยหลาย
นิยมมากมากเลยล่ะ
เขาว่าของไทยอันดับหนึ่ง ของเวียด ของเวียด ของจีนนี่
Honda Wave
โอ้
หลาย
Honda Wave i
อ่า Honda Wave i
แม่น ๆ
ใช้ใช้หลาย
Wave i พวกเครื่อง เครื่อง Honda ของไทยนี่คือเป็นที่นิยมเลย เป็นที่ต้องการของ ของขโมยเลยว่าซั่นเถาะ
ใช่ถ้า
หลักหลักเลย
อ๋อ
บ้านเราน่ะมันคนขโมยสิหลาย
นะอา
หลายหลายเพราะว่า
เขาจ้องกันอยู่
คน
บ้านเรานี่เปรียบเทียบเด้อ
คนบ้านเรา
ขออนุญาต อาหารเม็ดก็หลายวัยรุ่น
<laughs> อาหาร
นี่
เอ
เม็ดก็หลาย
เขาก็เก็บไปขายเปรียบใส่ลูกอมหลายนะ
๊
เออลูกอมหลายว่ะพี่เต๋อ
เออ ลูกอมเอ่อ ลูกยาบำรุงหลาย ก็เลยเฮ็ดให้ความปลอดภัยก็บ่มีนะ
<laughs> อ๋อความปลอดภัยน้อย
เออ แม่นความปลอด ปลอดภัยน้อย ใจเพิ่น
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็พานะครับหนุ่มลาวสาวลาวนะครับ
ครับ ครับ
บุกพิสูจน์ความจริงนะครับว่ารถเมืองไทยนะครับจอดไว้ไม่หายนะครับก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซีนะครับทาง
ครับ
เอฟ ซี น้องขวัญสาวสะหวันนะเขตแล้วก็ เอฟ ซี บ่าวปีเตอร์บ่าวกิแหล่ง
ครับ เอฟ ซี
Channel นะครับ
สวัสดีเอฟ ซี น้องขวัญอีกครั้งเนาะ
ฝาก
โดย
อย่าลืมนะครับไปกดไลก์
ให้ ครับ
กดติดตามให้กำลังใจนะครับ
อันนี้ก็มือใหม่เด้อครับผม
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์มือใหม่คือกัน แต่อยากตั้งใจความฝันว่าอยากเป็นยูทูบเบอร์ต่อไป
ทางคนลาวทางฝั่งลาวนะครับของบ้านเรานะครับที่นำเสนอความสวยงามความเป็นระเบียบของเมืองไทยแล้วก็นำ
แม่นครับผม ครับ
วัฒนธรรม
เสนอสิ่งดีๆของเมืองไทยนะครับ
เสรีวัฒนธรรมการ อ่า
วัฒนธรรมการท่องเที่ยวแบบนี้นะครับสิ่ง
สวยงาม การท่องเที่ยว
การท่องเที่ยว
ดีๆของเมืองไทยให้พวกเราได้นำเสนอนะครับว่าเมืองไทย
เราก็อยาก
มันต่างกับเมือง ต่างจากบ้านผมมากนะครับ
จากบ้านแม่นครับผม
ผมบ่เคยเห็นแบบนี้ก็เลยนำเสนอนะครับ
เราก็อยาก เราก็อยากอยากอยากเผยแพร่สิ่งดีๆให้คนทั่วโลกได้เห็นว่า
ใช่ สิ่งดีๆให้คนทั้งโลกได้เห็น
อาจจะเพื่อจะมีคนบ้านเรานะเพื่อจะเอานำสิ่งสวยๆงามๆแบบนี้ไปทำเป็นแบบอย่าง
ไปเป็น เป็นแบบ
อ้าวมี
ทำเป็นแบบอย่าง
อย่าง
ช่วงหนึ่งที่ว่าคนลาวมาลักอยู่กรุงเทพบ่ ช่วงหนึ่งอะที่ไปบ่รอดอะ
มันไปบ่รอดถ้าลักอยู่เมืองไทยนะ
เออนั่นแหละ ถ้าอยู่บ้านเรานี่เรียบร้อย
<chuckles> ห้าโคกหกโคก
เออแม่นแล้ว
ไปเรียบร้อยโอเคครับพี่น้องครับ
อ้าว
ฝากเอฟ
โอเคเนาะ
ซีบาร์ปีเตอร์นี่เด้อ ติดตามน้องขวัญนะครับผม
น้องขวัญชื่อจั่งใดเกาะ
น้องขวัญสาวลาวเอ๊ยสะหวันนะเขต
น้อง แม่น น้องขวัญสาวสะหวันนะเขต
เออ เอายังจะบอกบ่
น้องขวัญมี
ฝากติดตามช่องน้องขวัญสาวสะหวันนะเขตแหน่เด้อ
อิหยังอ๋อ
อ่า
อ้ายช่องอิหยังเกาะ
ปีเตอร์บ่าวลาว
อ้ายอ้ายปีเตอร์บ่
ปีเตอร์บ่าวลาว
แม่น
ปีเตอร์บ่าวลาว ฝากแหน่เด้อจ้า แล้วก็ช่องอ้าย
ชื่อแหละ
กิแหล่งเนาะ ฝากเข้าไปกดติดตามช่องน้องขวัญสาวสะหวันนะเขตแหน่เด้อจ้า
Channel
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่ๆเอฟ
คร
ซีสวัสดีครับ
ับผม ครับผมสบาย
สบายด
ครับสบายดีจ้า
ีสบายดี บ๊ายบาย